สวัสดีค่ะทุกคนมาคุยกันเรื่องเหรียญเงินต่อนะคะ เหรียญเงินชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวาระที่หนึ่งก็จะเป็นสมเด็จย่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เจ็ดสิบห้าพรรษา นี่เลยนะคะ วาระที่หนึ่ง วาระที่หนึ่งของชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท และวาระที่สองวาระที่หนึ่งค่ะ สมเด็จย่า เจ็ดสิบห้าพรรษาพศสองห้าหนึ่งแปดและวาระที่สองค่ะ เจ็ดสิบห้าพรรษาสมเด็จย่าวาระที่สองนะครับอืมเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าค่ะสองวาระ แล้วก็วาระที่สามก็จะเป็นวาระจะเป็น ไหนล่ะนี่เลยนะคะ วาระที่สาม องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือที่เราจะเรียกกันว่าเหรียญโปรยข้าวนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยค่ะสัตว์ป่า ด้านหน้าก็จะเป็นสองพระองค์รัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นวาระที่สามส่วนวาระที่สี่เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เป็นเหรียญนี้สองพระองค์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบหรือสมัย เมื่อที่ ออกเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกค่ะ พระราชพิธีอภิเษกสมรส มหาวชิราลงกรณสมสวลี สามมกราสองห้า สองศูนย์ พระองค์สม พระองค์ท่านมีวาระนี้วาระเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีไม่มีวาระอื่นๆเลยนะคะ มีมี ก็คือน่าเก็บแหละนะคะ น่าเก็บสะสม ถ้าจะให้ดีนะ เก็บอีกเหรียญหนึ่งคู่กัน แนะนำเลยนะคะ แต่เหรียญนั้นเป็นเหรียญสองร้อยบาท ปีสองสองเหรียญนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เก็บเนี่ยสองเหรียญคู่กันนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องบรรยายอะไรทั้งนั้น บรรยายด้วยภาพภาพเขาเล่าเหตุการณ์เอง เขาพูดถึงเห็นภาพปุ๊บนี่ทุกคนก็จะนึกภาพออกเรื่องราวความเป็นไปมาเลยนะคะ ไม่ต้องเล่าไม่ต้องพูด ไม่ต้องบรรยายให้ให้เสียเวลา คือเห็นแค่เหรียญแค่นี้ ทุกคนก็จะ นึกภาพเหตุการณ์ทุกสิ่งอย่างออกหมดนะคะ พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคมพศสองห้าสองสองค่ะ และอันนี้อ่าอภิเษกสมรสพศสองห้าสองศูนย์ เหรียญพระองค์ภาปีสองห้าสองสองเนี่ยค่ะ เก็บคู่กันแบบนี้นะคะ เนี่ย เป็นคอลเลกชันนะคะไม่ไม่ไม่ต้องหายากนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องไปหาเหรียญวาระโน้นวาระนี้มารวมรวมกันหลายๆวาระให้ให้ ให้ลำบากในการเก็บสะสมเนาะ เหนื่อย ถ้าเก็บแค่นี้สองวาระนี้สบายๆเลยค่ะ และราคาตอนนี้ไม่สูงเลยนะคะ ราคา ราคาซื้อขายกันในกลุ่มซื้อขายอยู่ที่ ประมาณประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆ ทั้งสองเหรียญนะคะ ประมาณนะคะ ประมาณ ราคานี้หาซื้อได้ทั่วไปเลยที่ไหนก็มีนะคะ มีขายทั่วไป แต่ถ้าจะหาราคาต่ำกว่านั้นก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง ถ้าจะรอให้ราคาสูง เพราะตอนนี้เงินเขาสูง ค่าเงินนะคะ โลหะเงินราคาสูงนะคะ ก็เหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงิน ราคาเขาก็ตามไปนะคะ อันนี้จะเป็นวาระที่สี่แล้วนะคะ เหรียญห้า เหรียญร้อยห้าสิบบาท วาระที่สี่ ต่อจากวาระที่สี่ก็เป็นวาระที่ห้า วาระที่ห้าก็เป็นเอ่อ พระเทพจบการศึกษา จริงๆตอนที่จบการศึกษายังไม่เป็นสมเด็จพระเทพเนาะ ยังจะเป็นเจ้าฟ้าสิรินธรมีไหมนอกของป้านาถ เดี๋ยวหาก่อนนะ อ๋อมีค่ะ มี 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 พอดี มีพอดีเลย นี่นะคะ เหรียญนี้ค่ะ เหรียญ เหรียญ วาระที่ห้านะคะ ชื่อเต็มๆของเหรียญก็คือ สมเด็จพระเทพ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธร จริงๆยังไม่เป็นพระเทพนะ เป็นสิรินธร เจ้าฟ้าสิรินธรนะที่เขียนเขาที่เหรียญเขาเขียน เจ้าฟ้าสิรินธรประเทศไทยเนี่ยค่ะ ด้านหน้าแล้วก็อ่ามาดูด้านหลัง ตอนนี้ตอนตอนที่ออกเหรียญนี่ยังท่านพระองค์ท่านยังไม่ได้เป็นยังไม่ยังไม่ได้เป็นพระนามพระองค์ท่านยังไม่ยังไม่ได้เป็นพระเทพนะ อ่ะเนี่ยค่ะ ดู ดูชัดๆด้านหลังของเหรียญนะคะ เจ้าฟ้าสิรินธรทรงสำเร็จการศึกษาได้รับ ปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เป็นบัณฑิตพระองค์แรก บัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย หมายถึงเป็นเจ้าฟ้าที่จบจากมหาวิทยาลัยพระองค์แรกนะ ปีพศสองห้าสองศูนย์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบห้า น้ำหนัก ยี่สิบสอง กรัม จำนวนผลิตเพียง หนึ่งแสน เหรียญเท่านั้นค่ะ หนึ่งแสนเหรียญ แล้วก็ต้องมีเหรียญคู่นะคะ ในเมื่อพระเทพ เอ่อ ไม่ใช่ว่าเจ้าฟ้าสิรินธรทรงสำเร็จการศึกษา แล้วก็มามีเหรียญนี้ เหรียญคู่ อ่ะ อันนี้แล้วกันดู อ่ะ อันนี้ดูนี่ ดูนี่ นี่ นี่เขาก็จะมาคู่กัน เหรียญนี้นะคะ เป็นวาระต่อ เป็นวาระที่หกค่ะ พระราชพิธีสถาปนา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นพระเทพแล้วนะคะ ได้เป็นสมเด็จพระเทพแล้ว เหรียญนี้ยังเป็นเจ้าฟ้าสิรินธร เห็นไหมคะ แต่เราจะเรียกกันว่าพระเทพผมเปีย พระเทพผมสั้น ตามลักษณะของเหรียญค่ะ เราจะเรียกกันตามลักษณะของเหรียญเรียกกันง่ายๆ พระเทพผมเปียและพระเทพผมสั้น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเหรียญสถาปนาพระเทพนั่นเองนะคะ วันที่ ห้าเดือนธันวาสองห้าสองศูนย์ ประเทศไทยชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมคะตราสัญลักษณ์ของพระองค์ท่าน อันนี้ยังเป็นตราสัญลักษณ์ของมหาจุมหาวิทยาลัยอยู่ นะคะ ปีสองห้าสองศูนย์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบห้ามมน้ำหนักยี่สิบสองกรัมจำนวนผลิตเพียง ห้าหมื่น เหรียญเท่านั้นเหรียญพระเทพผมเปียผลิตจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านเหรียญพระเทพผมสั้นจำนวนผลิต ห้าหมื่น เหรียญขออภัยค่ะหนึ่งแสนเหรียญกับ ห้าหมื่น เหรียญนะคะครึ่งครึ่งกัน พระเทพผมเปียผลิต หนึ่งแสนเหรียญพระเทพผมสั้นผลิต ห้าหมื่น เหรียญนะคะแต่เก็บคู่กันแบบนี้เนาะพระองค์ท่านเอ่อเหรียญเหรียญเงินหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะมีสองวาระคือเก็บง่ายอะค่ะนะคะหาไม่หาไม่ไม่ยากนัก ในราคาตลาดตอนนี้ก็จะอยู่ที่พันต้นๆยังพอเก็บไหวอยู่นะคะถ้าพูดถึงราคาเทียบกับราคาเงินเขาแทบจะเป็นราคาเงินหลอมเลยนะคะซื้อขายกันปัจจุบันค่ะราคาไม่สูงค่ะอ่าแล้วก็พระเทพจบนะคะวาระที่ห้าแล้วก็วาระที่หก ส่วนวาระที่เจ็ดป้านาถมีไหมเนาะกล้วยไม้ มีกล้วยไม้มาไหมเนี่ย เออจริงๆป้านาถมีครบวาระนะคะแต่ป้านาถไม่แน่ใจว่า เที่ยวนี้มีหรือเปล่ากล้วยไม้ กล้วยไม้ไม่มี มีโปรยข้าวอ๋อกล้วยไม้ไม่มีนะคะวาระที่เจ็ดกล้วยไม้วาระที่แปดก็จะเป็นเหรียญนี้เลยนะคะอันนี้มีเยอะด้วยเนี่ย คือเหรียญที่มาหาป้านาถเยอะน่ะเป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมนะคะเขาซื้อขายในท้องตลาดราคาเขาไม่สูง ค่ะป้านาถก็ซื้อได้เพราะป้านาถไม่ไม่ไม่ได้สนใจวาระหายากป้านาถสนใจคือเหรียญที่เป็นเนื้อเงินนะคะที่ซื้อเน้นเน้นเนื้อเงินเนี่ยค่ะวาระนี้วาระเห็นไหมคะของวาระพระบรมหรือว่าฟ้าชายมาเยอะมากมาเยอะมาก ค่ะนะคะวาระต่อมาก็เป็นวาระที่แปด วาระที่ ที่แปดโอ้โหเยอะเลยนะคะมีมาห้าหกเหรียญเนี่ย เนี่ยเพราะป้านาซื้อเป็นเป็นเงินนะคะไม่ได้ซื้อเป็นเป็นเหรียญหายาก วาระที่แปดสมเด็จ พระบรมโอรสาธิราชสยามบรมราชกุมารทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบก เราจะเรียกเหรียญนี้ว่าฟ้าชายจบเส หรือพระบรมจบเส นะคะเราจะเรียกกันตามตามลักษณะของเหรียญตามที่แม่บอกค่ะเหรียญมีลักษณะไหนเราก็จะเรียกตามลักษณะของเหรียญเพื่อง่ายในการเรียกกันนะคะในในหมู่นักสะสมทั่วไป เหรียญนี้เราก็จะเรียกกันว่าเหรียญฟ้าชายจบเส และเหรียญนี้เราก็จะเรียกเหรียญอภิเษกสมรส ฟ้าชาย เนี่ย ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบห้ามมน้ำหนักยี่สิบสองกรัมเห็นไหมเงินส่วนมากน้ำหนักจะยี่สิบสองกรัมนะคะโดย มาตรฐานมาตรฐานของ ของเหรียญไทยที่ระลึกเหรียญเงินนะคะ น้ำหนักยี่สิบสองกรัมจำนวนผลิตเพียง ห้าหมื่น เหรียญเท่านั้นผลิตไม่เยอะนะคะผลิตไม่เยอะ ห้าหมื่น เหรียญเท่านั้นค่ะก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึง ส่วนเหรียญ อภิเษกสมรสจำนวนผลิต สองแสน เหรียญ อภิเษกสมรส สองแสน เหรียญจบเสเพียง ห้าหมื่น เหรียญ ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะคะของพระองค์ท่านก็จะมีเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะมีนี่แหละค่ะ มี อภิเษกสมรสและจบเสสองวาระเนี่ยค่ะ เนี่ย นะคะป้านาถไม่ไม่สนใจเลยว่าจะเป็นวาระไหนหาง่ายหายากผลิตมากผลิตน้อยถ้าเป็นโลหะเงินแบบนี้ค่ะเก็บได้หมดเลยเนื้อเงินเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินนะคะโลหะเงินเก็บได้หมด มีอนาคตแน่นอนนะคะ วาระที่แปดเนาะจบเสแล้วก็เอ่อต่อไปนะคะที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนั้นจะเป็นเหรียญเล็กค่ะเหรียญเล็กเท่าเหรียญห้าบาทอะโดยประมาณเท่าเหรียญห้าบาทอ่าหมุนเวียนนะคะ เหรียญเล็กก็จะมีเหรียญพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบแล้วก็มีเหรียญห้ารอบแล้วก็เหรียญพระราชินีแล้วก็เหรียญ มังคลานะคะเล็กๆนึกออกเนาะเล็ก ชิ้นนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท น้ำหนักเพียง สองหลึงเองค่ะน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม นะคะเล็กมากน้ำหนักสองสลึง เจ็ดจุดห้า กรัมเหรียญกาญจนาเหรียญพระราชินีพระราชินีห้ารอบ เหรียญ มังคลาพิเศษเหรียญ ห้ารอบในหลวงรัชกาลที่เก้า ทั้งหมดที่พูดมานะคะสี่วาระน้ำหนักเพียง เจ็ดจุดห้า กรัม เจ็ดจุดห้า กรัมก็คือสองสลึงเท่านั้นเองค่ะน้ำหนักเบามากนะคะเหรียญเล็กซึ่งต่างกับอันนี้มากเลยขนาด ราคาหน้าเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากัน กลุ่มนี้เขาจะหนักยี่สิบสองกรัมแล้วพอมาสี่วาระสุดท้ายน้ำหนักเขา เจ็ดจุดห้า กรัมเท่านั้นเองค่ะ ท่านใดมีต้องการขายนะคะหรือท่านไม่สะสมแล้วท่านต้องการขายก็ติดต่อทักไลน์มาได้เลยค่ะทักไลน์มานะคะเพิ่มเพื่อนในไลน์แล้วถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ดู ค่ะได้ราคาไปนะคะเดี๋ยวจะให้ที่อยู่จัดส่งของถึงโอนเงินค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ